มีอะไรอีกล่ะ
มีปัญหาครับ
เอาว่ามา
ปัญหาธรรมะจากเว็บไซต์หลวงตาวันที่3 สิงหาคม 47คนแรก เจ้าคณะภาคให้พระในสายหลวงพ่อชาสุภัทโท นุ่งห่มจีวรสีพระราชทานและใช้ผ้ารัดอกด้วยเมื่อเข้าร่วมประชุมหรือทำกิจอื่นๆที่จังหวัดกำหนด ได้ปรึกษา
จังหวัดอะไร ที่จังหวัดอะไร
ที่จังหวัดอุบลนะครับก็สายหลวงปู่ชาอยู่ที่นั่นนะครับ
อ๋ออุบล
ครับ
เอาว่าไป
เมื่อเข้าร่วมประชุมหรือทำกิจอื่นๆที่จังหวัดกำหนด ได้ปรึกษากับเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงแต่ได้รับการแนะนำว่า ให้อยู่ในดุลยพินิจของพระแต่ละสาขาเอง
ฮะฮะให้
ให้อยู่ในดุลยพินิจของพระแต่ละสาขาเอง คือท่านมีหลายๆสาขาครับ จึงนมัสการเรียนถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อรับคำแนะนำในการปฏิบัติจากลูกศิษย์พระป่า คือเขาจะถามว่า พระสายหลวงพ่อชานะครับนุ่งห่มจีวร แล้วก็ ใช้ผ้ารัดอกด้วยเมื่อเวลาเข้าร่วมประชุมหรือทำกิจอื่นๆที่จังหวัดอุบลกำหนดแล้วครับ ทีนี้เขาก็ไปถามเจ้าวัดวัดหนองป่าพงท่านก็แนะนำว่าให้อยู่ในดุลพินิจของพระ แต่คือแต่ละวัดหรือแต่ละสาขานั่นแหละครับแต่ถึงกราบเรียนถามหลวงตามาว่า ขอคำแนะนำ แล้วแต่จะแนะนำหรือหลวงตาจะพิจารณาอย่างไรก็ได้ครับ
ก็ท่านก็แนะนำกันแล้วให้ดูในพินิจการพินิจพิจารณา นิสัมมะกรณังเสโยบอกแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
ให้พินิจพิจารณาท่านพูดก็ถูกต้องแล้ว สาขาใดก็เป็นสาขาเป็นที่เป็นพระมีศีลมีธรรม ท่านก็จะต้องปฏิบัติตามหลักของศีลธรรมของท่าน เนี่ยท่านที่สอนบอกไปว่าให้ เป็นดุลพินิจของแต่ละวัดแต่ละสาขา ก็ดุลพินิจของท่านท่านก็ปฏิบัติอยู่แล้วในทางศีลธรรมผมไม่ทราบจะว่าอะไรถามมาหาอะไรไอ้ผู้ถามเนี่ยมันซอกแซกปากเปาะไม่เกิดประโยชน์ เอาว่าไป
ครับ
นี่สำนักอาจารย์ชานี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอยู่นะ ตั้งแต่ เริ่มโน้น อาจารย์ไหนอาจารย์มีโคราชอาจารย์ กินรีหรืออะไร แล้วอาจารย์เราทางสามผง 3 4 5อาจารย์นี่ เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์มั่นนี่ฟังถ้าใครยังไม่เคยฟัง มาศึกษาอบรมกับท่านอาจารย์มั่นเกิดความเชื่อความเลื่อมใสอย่ายติ ท่านบอกว่าอย่ายติเลยนี่เห็นไหมท่านพูดเป็นธรรม คือธรรมดาโลกเขาถือกัน จะเป็นฝักเป็นฝ่าย ถ้าท่านทั้งหลายมีความเคารพเลื่อมใสแล้วมาขอยติใหม่เสียท่านก็เลยจะเป็นฝ่ายหนึ่งไป และพรรคพวกของท่านมีจำนวนมากก็ด้วย และจะเข้าพวกท่านไม่ติด ให้ศึกษาอบรมเถอะ ด้วยศีลด้วยธรรมสมณเพศพระเหล่านี้ไม่ห้ามมรรคผลนิพพานด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าธรรมยุตมหานิกายมีชื่อมีนามตั้งไว้แม้แต่ไก่เขาก็มีนั่นว่า สำคัญที่การประพฤติปฏิบัติตัวของเราให้ดีจะเป็นนิกายใดก็ตาม ก็ถ้าพูดถึงทางโลกก็สังคมเขายอมรับกันด้วยแล้วที่มรรคผลนิพพานก็เปิดอ้าไว้แล้วสำหรับผู้ปฏิบัติดีโดยไม่ได้ยอมนิกายนั้นนิกายนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้ไม่ให้ท่านทั้งหลายยติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมส่วนใหญ่ว่างั้น ท่านทั้งหลายออกไปแล้วนี่เมื่อไม่ยติทั้งพระทั้งหลายที่เป็นคณะเป็นพวกของพรรคพวกของท่านก็จะเข้าท่านติดท่านติดแล้วศึกษาอรรถธรรมไปก็จะกว้างขวางออกไป นี่ฟังที่คำพูดของปู่มั่นนั้นเนี่ยท่านพูดเอง เราฟังแต่ถนัด เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เหล่านี้จึงไม่ได้ยติแล้วกระจายออกมาเป็นถึงอาจารย์ชานี่ก็เคยเข้าไปวัดหนองผือ ตั้งแต่พ่อแม่อาจารย์มั่นอยู่วัดหนองผืออาจารย์ชานี่เข้าไป ศึกษาอบรมอยู่ที่วัดหนองผือออกมาก็เป็นสาย พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเดียวกัน เป็นลูกศิษย์เดียวกันเป็นแขนซ้ายแขนขวาในอวัยวะเดียวกันนี่เท่านั้นเข้าใจไหมล่ะ เพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้พูด เราคอยฟังเสมอคอยพินิจพิจารณาเสมอ เราเองไม่เคยรังเกียจผู้หนึ่งผู้ใดนิกายใดนะขอให้ปฏิบัติดี เข้ากันได้สนิททันทีทันทีนี่ทำเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้แยกได้แยะอะไรอย่างที่พ่อแม่ของอาจารย์มั่นให้ยติถูกต้องแล้ว ท่านจะไกลมันก็มีชื่อท่านว่า ไปสนใจกับมันไหนขอตั้งใจปฏิบัติท่านเหล่านี้จึงได้ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็มีลูกศิษย์เป็นกิ่งก้านสาขาออกมาเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสายท่านอาจารย์ชาพระอาจารย์ชาก็เป็นสายของครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กินรีเนี่ยองค์นี้นะ มีเรื่องราวเป็นอย่างนี้แล้วก็มีเท่านั้นเลยว่า
ครับ
ไปไหนเราไปได้ แล้วท่านเหล่านี้อยู่ลูกศิษย์อาจารย์ชาอยู่สำนักไหนเราไปได้หมดเลยเราเข้าสนิททันทีทันทีเลย เราไม่ถือนิกายนั้นนิกายนี้ถือสมณะที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมรรคผลนิพพานเปิดอ้าอยู่เหมือนกันหมดแล้วนั่น เนาะต่อไป
คนที่สองครับ คนที่สอง กราบนมัสการองค์หลวงตาด้วยความ ศรัทธายิ่ง ข้อหนึ่ง ผมปฏิบัติโดยการทำความรู้อยู่กับร่างกายตลอดเวลา และความรู้ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่มากระทบจิตอยู่ตลอดเมื่อมีอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจก็จะกำหนดรู้ให้ทันรู้แล้วก็ปล่อยวางจะทำอย่างนี้ตลอดกำหนดทันบ้างไม่ทันบ้าง คงเพราะสติยังอ่อน และจะนั่งสมาธิช่วงก่อนนอน แต่เน้นสติความรู้อาการทางกายความคิดและรู้เท่าทันอารมณ์มากกว่าการนั่ง ถ้าหลานปฏิบัติอย่างนี้ตลอดไป กิเลสต่างๆจะค่อยๆหมดไปหรือไม่ครับ เพราะเห็นหลวงตาบอกกิเลสต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานจึงทำให้ปัญญามีกำลังพอที่จะตัดกิเลสไปได้ แล้วที่หลานทำอยู่นี้ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าต้องเน้นสมาธิไปด้วยครับ
ปฏิบัติอย่างที่ปฏิบัตินะ ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถามมา ขี้เกียจตอบ เข้าใจเหรอ
ครับ
อย่างเขาก็ปฏิบัติกันทั่วโลกอยู่แล้ว ปฏิบัติแบบนี้แหละเขาก็ไม่เห็นถามมา เพราะฉะนั้นจึงว่าขี้เกียจตอบว่าเอาต่อไป
ข้อ2ครับ เกือบทุกครั้งที่นั่งสมาธิ จิตของหลานมักจะจำอาการของปิติที่เคยเกิดขึ้นคืออาการตัวลอย จิตจะเป็นไปเองทุกครั้ง แล้วก็ไปนิ่งสบายสงบลุ่มลึกไปเรื่อยๆอย่างนี้จะถูกหรือไม่หลวงตาช่วยแนะนำด้วยครับจากดนัย
เอา ทำไป มันจะลอยมันจะห่อขึ้นฟ้าก็แข่งนกเขาบ้างที่ เป็นอะไร เรื่องนี่ก็มีอะไรทำแล้วพวกปีติ ห้าหรืออะไรฮะ ฮะ เราก็เรียนมันอ่านมันนานแต่ว่าตัวลอยเนี่ยมีในปีติเนี่ยทุกวันนี้ก็มีนะพระก็มีฆราวาสก็มีนั่งภาวนาตัวลอยขึ้นไปทุกวันนี้ยังมี นี่ก็เป็นปีติประเภทหนึ่งศิษย์ไหนผู้เราสอนไว้ เวลานั่งภาวนา ตัวลอยขึ้นลอยขึ้นก็หมดว่าขึ้นเรื่อยว่ามัน ถ้าค่อยปล่อยเนาะก็ลงอย่างที่ท่านอาจารย์เสาท่านขึ้นตัวลอย อย่างนี้พระทุกวันนี้ยังมีนะ ฆราวาสก็มี นี่แหละทำ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ฆราวาสกับพระไม่ขึ้นอยู่กับผู้หญิงผู้ชายขึ้นอยู่กับที่หัวใจไม่มีเพศอย่างเดียวกันเข้าใจไหม ใจไม่มีเพศ เอาฟังงั้นไม่ว่าอะไร หมูได้เหรอ
หมดแล้วครับผม สองภาคแล้วครับภาคหมดแล้วครับ
ตัวลอยลอย
มาถามที่จะถามขอโอกาสถามนิดนึงค่ะแล้วทำไม แค่ถ้าตัวลอยเองนี่เกิดจากการภาวนาแล้วอย่างท่านพ่อลีที่ท่านสามารถทำให้พระอีกองค์ลอยขึ้นได้นะคะ
ฮะ
ท่านพ่อลีค่ะที่ท่านสามารถ
พลังจิตทำให้ขึ้นนะ พลังจิตมันตั้งมี บอกลอยเราลองอยู่ ว่า ลูกศิษย์ท่านชื่อ อะไรชื่อมนูน มีอาจารย์เฟื่องเป็นผู้เล่าให้ฟัง เพราะอาจารย์เฟื่องอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนั่งด้วยกันสามคนท่านว่า ไอ้นู่นคนหนึ่งท่านพูดจะว่านู่นว่าให้นะ เดี๋ยวอาจารย์ เฟื่องมานั่งด้วยกันคุยกันไปมา เอานู่นนั่ง ว่างั้นนะ นั่ง จะให้ขึ้นว่า เดี๋ยวคนนั้นก็ปุ๊บปั๊บนั่งขัดสมาธิ อันนี้ก็เอาขึ้นขึ้นท่านทำมือนี่อาจารย์เฟื่องดูเอาขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นใจของท่าน ดันนี่ ขึ้นเลยขึ้นขึ้น พอสมควรแล้วก็พอสมควรแล้วท่านอย่างนั้นแล้วเอาให้ลงลงก็ค่อยลงตึก ท่านนี้ก็คิดตึกตักอะไรเนี่ยนี่ท่านให้เด็กคนนี้ขึ้นแล้วแล้วท่านจะมาให้เราขึ้นที่นี่เราจะไม่ขึ้นว่างั้นนะ จะฝืนท่านว่างั้นนะ จะฝืนท่านจะไม่ขึ้นว่างั้นสักเดี๋ยวก็เอาเฟื่องว่านั่งมาแล้ว เอาเฟื่องอะไรนี้ก็ตั้งท่ากำหนดเอาขึ้นขึ้นโอ้โห ตัวโยกความมันจะขึ้นจริงๆนะเราถ้าว่ารอไปสักนิดหนึ่งขึ้นเลยแต่นี่ท่านขี้เกียจเอาขึ้นขึ้นมันจะขึ้นจริงๆท่านนี้กำหนดไว้ไม่ให้มันขึ้นมันทำมากำหนดอะไรก็แล้วแต่ท่านเนี่ยกำหนดไว้ไม่ให้ขึ้นบังคับตัวเองไม่ให้ขึ้นเนี่ย นี่แต่ตัวของเรานี่โหโยกความมันจะขึ้นจริงๆนะแล้วเดี๋ยวท่าน นั่นก็เลยหยุดนั่งหัวดื้อ ท่านบอกว่าหัวดื้อ ก็คือตัวโยกมันจะขึ้นถ้าว่าอีกสักนิดหนึ่งขึ้นเลยว่างั้นจะสู้กับท่านต่อสู้กับท่านแต่ท่านก็ทำพอนั่นท่านก็เลยหยุดมันก็เลยไม่ขึ้นพอว่าขึ้นแล้วท่านว่าหัวดื้อนะ ท่านยิ้มนิดนึง แล้วก็ยอมรับขึ้นจริงๆว่างั้นถ้าเราฝืนกับท่านไปไม่นานจะขึ้นอย่างนั้นแต่นี่ท่านทำ เราฝืนอย่างนั้นท่านก็หยุดอย่างนั้นแต่ไอ้เด็กคนนั้นขึ้นจริงๆแล้วดูอยู่ เนาะขึ้นขึ้นท่านทำมือเรื่อยๆเอาขึ้นขึ้นขึ้นมันขึ้นเลย ขึ้นเลยนั่นกำลังจิต ภาวนานี้ก็จะให้บอกให้ขึ้นขึ้นท่านกำหนดไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวมันตัวโยกอยู่นี่ไหวอยู่เนี่ยมันจะขึ้นนะเดี๋ยวยังจะอยู่ นี่อาจารย์เฟื่องเล่าให้ฟัง เอาแบบนั้นของเรามีทุกวันยังมีตัวลอยมี พอกำหนดให้ขึ้นขึ้นเลย ถ้ากำหนดเรื่อยให้ขึ้นขึ้นเรื่อยนะ ถ้าผ่อนจิตแล้วก็เบาลงลง ผู้เจ้าสอนโลกตรงไหนผิดที่ไหนก็ทรงผ่านมาหมดแล้วจึงมาสอนโลกด้วยความชอบธรรม ไม่มาด้วนมาดาวพวกเรา เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาเอกเลย เราก็พิสูจน์ของเราได้หลักภาวนา หาที่ค้านมาเลย นี่เราจะหมอบราบหมอบราบไปเจอที่ไหนท่านสอนไว้แล้วรู้ไว้แล้วเห็นไว้แล้วสอนไว้แล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปเจอเองเนี่ย พอทบทวนแบบปั๊บแล้วก็ท่านสอนแล้วเนี่ย ถูกต้องไปหมดพระเจ้าสอน สมศักราองค์เอกสิ้นกิเลสจริงๆสอนโลกด้วยความบริสุทธิ์ทุกอย่างถูกต้องแม่นยำ วันนี้ก็ได้ฟังทุกอย่างนะ นี่เราฟังอะไรพี่น้องหลายให้ฟังเอานะ เรื่องข้าศึกศัตรู ฟืนไฟกำลังเผาไหม้พุทธศาสนาที่ให้ความร่มเย็นแก่โลกมานาน เวลานี้กำลัง หมุนเข้ามาเอาไฟเผาเข้ามาแบบนั้นแบบนี้อย่างที่อ่านไปที่นี้โอ้ยเราสลดสำเร็จนะ ทำไมจึงเลวร้ายขนาดนั้นมนุษย์เรา แล้วให้ตั้งตัวเป็นพระเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณด้วยนี่ยิ่งเลวมากเลยนะ โอ้ เสียพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประทาน ได้เจตนาหวังจะเทิดทูนบูชาคุณให้มีแก่ใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ ให้เป็นแบบเปรตอย่างนี้เข้าใจไหมเราสลดสังเวช เราพูดแม้แต่อย่างนี้ก็ตามแล้วว่าโอ้ยเราสงสารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเทิดทูนโลกแล้วยังโดดบืนลงมา หมดแล้วนะ ไปแล้ว ว่าจะลุกทีไรลุกไม่ขึ้นสักทีหากเรื่องนั้นมาเรื่องนี้มา อย่างนี้ โอ้
ค่อยๆลุกครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหยียดขาไปก่อนมันจะลุกไม่ขึ้นแล้วนะโอ้โตตายหมดเนี่ย
ครับ
ปวดอยู่นี่ ปวดตรงนี้ ถ้านั่งนานๆนี่ลุกยากนะ นี่9:00 นถึง 9:15 นแล้ว โอ้โต ขานี่หนักกว่าขานี่นะ
ครับ
เพราะนั้นจึงเหยียดขานี่ก่อน ไปแล้วค่อยๆลุกค่อยๆเอามือค้ำแล้วก็ลุกขึ้นมา
ครับครับ ครับครับ
พอลุกแล้วเดินไปเดินไปได้สบายเลยเบื้องต้นลุกกับนั่งระวังยากเวลานั่งเหมือนกันนั่งไม่ทันตกก่อนตู้มเลยแล้วลุกไม่ได้ตกอีกนั่นเป็นอย่างนั้นนะ ยาหมอจีนที่ว่าอะไรนะ ฉันว่ามันเป็นไข้เนี่ยมันไล่จากนี่ไปอยู่หัวเข่าปวดเข่านะเลยปวดเข่าเลย มันจะไล่เลยไปมันไม่เลยมันอยู่หัวเข่าที่นี่เลยปวดเข่าปวดจากปวดเข่าแล้วเข่าอ่อนไปเลย อยู่ตั้งแต่นู้นมาเลย